โอ้แน่ที่ตัวเต่าไหนแน่ที่
เฮ้ย
แน่ที่ตัวเต่าไหน แน่ที่เอ้
ประโยชน์ กินไหมกินไหม
ย มังไก่มัง ปากกาอะไรเนี่ยเขาปากกาอะไร มา โอ้ สายหวานสายหวาน สายหวานโอเค สายหวานโอเค
ตามมาเลย
สุดยอดจริง บอกแล้วของเราเครื่องดีเซลของเรา ของเราเครื่องดีเซล
Ini tuh ni apa dah
Selamat datang
ห่างไหมห่าง
สวัสดียามเช้ากับพี่น้องนักตกปลาทุกท่าน ก็ถ้าพบหน้าคนข้างๆคนขับคนนี้บางหวังนี้ก็ต้องเข้ามาเลยอีกแล้วครับ <laughs> อันนี้หยุดตกปลาไป1 เดือนเต็มๆนะ ทำงานที่บ้านอยู่ เข้ามาเลยอีกแล้วในรอบ1 เดือนตอนนี้ก็เดือน ตอนนี้เดือนกรกฎานะครับเดือนกรกฎา
ช่วงพีค็อกแบส
ตอนนี้ก็ไปตกปลาพีค็อกแบสเหมือนเดิมครับที่ อ่างเก็บน้ำ Tasoh นะครับในมาเล ก็นี่เพิ่งเข้ามาจากด่านปะดังนะครับ นี่6:17 น. โปรหวังอันนี้ไม่ได้โปรเลยตอนนี้ต้องเรียกว่าไตหวัง
ในหวัง
ไตหวังนะตอนนี้ก็รับลูกทัวร์แล้วนะครับใครอยากจะมาตกปลาพีค็อกแบส
พีค็อกแบสครับ
ก็ติดต่อมาได้นะครับ
มาเลยครับเรือมีครับ
ไตหวัง ไตหวังได้ทุกวันนะฮะไตหมัดได้เฉพาะเสาร์อาทิตย์
ได้ตลอดแล้วครับมันนี่แหละ
<laughs> นะครับ แล้ววันนี้พามาอีกท่านหนึ่งนะครับนี่ขโมยเมียมาเมื่อกี้
ไตกบครับไตกบ
ไตกบนี่ขโมยเมียมาเมื่อกี้
จะพาไปหัด ขับเรือหางหน่อย
<laughs> ขโมยเมียมาเมื่อกี้ นะครับก็เดี๋ยวรอติดตามชมครับว่าทริปนี้จะ มีตัวไหมเพราะเดี๋ยวจะไปสำรวจ
พี่เรา จะว่า
หมายใหม่ๆนะครับในอ่างเก็บน้ำเพราะว่าปกติเราไม่ได้ไปทั่วเลยเราจะอยู่เฉพาะหน้าเขื่อน เดี๋ยววันนี้จะไปลองลงไปข้างล่างดูว่า จะมีตัวไหมนะครับโอเคไปฮะเดินทางกัน
ปลาชนเบอร์ทีนี้เยอะๆเลย
โอ้มี
ปั๊มไปเลย
แต่ว่าเนื้อไม่ร้อย
ไม่ร้อยบาทตอนนี้
แพ้ปลาจอนโร
ปลาจนว่างกันเนี่ย
ปลาจอนดิโร่
นั่นเลยไว้ป้า
ดีดู
ปลาชอน
นี่ไม่บนเรียนตัวที่เรียน นี่เลยว่าก็มีที่หลังอื่นเลยพอแล้วมึงมันนะ ไม่ทำการไปเลย
โอ้โหมันกัน ลง ไปมันไปย้อน
นี่ฮะมาร้านเดิม เมนูเดิม วันนี้เอาอะไรดี นี่ฮะนี่ข้าวมันมาเลยเช้า
Nasi ya.
Nasi lemak.
เอาเหมือนเดิมกับไอ้นี่
Oh ni ah. Oh ni orang lemak.
นี่
Gula ayam.
Gula ayam.
Ni belum kuning dah.
Lu kuning.
Ya.
อะไรเหนียวอ่ะ
Hari tu beli-beli kat kata kena hujan tu. Habis tak nak makan. Eh?
นี่ชาลง
Kak Ronya.
Pa
โอ้
นี่เมนูเช้า
ชาลง
พอมันเมซี่มัน tepi ah.
ๆมี ตับไก่กับผัดเนื้อ
Tepi tak mai. Tepi kau kecil.
ร้านประจำ
Katanya. Oh tu
เมนูเด็ดเมนูเด็ด
saya satu foot ah.
ไปกินข้าวก่อนนะครับ
Ah, saya buat.
แววเลยบอกให้ นะฮะเดินทางต่อ อิ่มไหมพี่จ๊อก
อิ่มครับอิ่ม
อิ่มนะ ร้านประจำให้ตรงนี้
ชาลงเยอะไม่กล้ากินมากเยอะ
Ini elok kata orang sui ni. Kalau siam ke pagi ni habis dia.
Simpan
<laughs>
siapa nak suntik ni.
น้ำขึ้นมาอีกนะ
Can we?
Tu air ada sikit tu.
Ayo, kop apa?
Hujan.
อันนี้ไหววดอะ
เอาช่วยเอาน้องเอาตักน้ำให้เอากลับ
นี่อันนี้ไหววดอะไรนี่พี่
Lewat sini, lewat dah ni hati ya.
จ่ายโลกาดิ่งเดียว
Eh ลืมจังนี่
วันนี้ลงเรือแล้ววันนี้ยอมให้หวังเป็นไตวันหนึ่งวันนี้
นะครับ ทำการ
วันนี้ยอมเป็นลูกค้าให้หวังวันหนึ่ง
ได้ไปไหนครับพี่จะไปไหนครับ
แล้วแต่ไตเลยเอา
อะไรนี่อะไรวะ คืออะไร ขั้นแรกต้องแบบไหนพี่ตักเรื่องก่อนนะ
ยอมให้เขาวันหนึ่งวันนี้เราเป็นลูกค้า แต่ว่าอาหารเท่านะแต่ว่า บอกแล้วว่าไปไม่ถึง
เดินลงลูก
บอกแล้วว่าไปไม่ถึงแน่นอน <laughs> อันนี้ลูกพีค็อกแบสไล่ไปอยู่ แต่ไม่รู้ว่าติดต่อป่ะนะครับตัวนี้
เยอะกูไหม มีไหมตื่นไหม
ไม่เตือนเอง
ครับ เดี๋ยวจอไปดีที่แก๊สจัง
โอเคไปมามันหยิกหลบร้ายอะไร นี่ผมใช้เป็นกระดี่ยางนะครับกระดี่ยางลำเพชรตัวสีเขียว ลองดูเผื่อช่อนมี
เขาร้อนเหมือนนั้น
ผมไม่รู้ว่า จะติดต่อป่ะตรงนี้ไม่เคยมาหมายข้างล่างเพราะส่วนใหญ่จะอยู่ฝั่งข้างบน
นี่ใหม่ๆครับใหม่
นี่มาสำรวจดู เบรกอ่อนๆหน่อย
เผื่อจะเจอกองใหญ่นะ
เปิดเบรกหน่อย
อ๋อนั่น
ลูกแบทลูกแบท
ลูกแบท
ไม่รู้เดินเดินแล้วตกหลุมหรือเปล่าไม่รู้ <laughs> ฝั่งนี้ไม่เคยมาเลยบอย ไม่เคยลงมาท้ายเขื่อน เพราะส่วนใหญ่เราจะอยู่ข้างบนไม่เคยลงมาข้างล่าง โอ้ย โอ้ย เดินเดินเดี๋ยวผมว่าตกร่อง <laughs> เดี๋ยวทิมก่อนเสียว ทิมก่อนสำรวจก่อน ชิป สำรวจก่อน นี่พายเหยื่อตัวเดียวนะฮะติด ฝั่งนี้เป็นโซนน้ำตื้น ก็ไม่รู้นะครับว่ามีตัวหรือเปล่าก็มาสำรวจกันดู ปุ๊บ นี่ผมใช้เป็นลูกวัว ตัว3 เซนนะครับตัวสีส้ม น้ำตื้นจัด นกเยอะมาก
เลิกครับเลิก
สรุปหมายข้างล่างไม่โอเคครับเพราะว่าน้ำมัน ค่อนข้างจะเป็นโคลนนะฮะแล้วก็น้ำยังลงอยู่ต้องรอให้มันขึ้นถึงหญ้าเนี่ย ต้องให้น้ำขึ้นก่อนแม้นปลาช่อนไม่มี เมื่อกี้มันมีขึ้นแหละแต่ว่าไม่รู้เป็นปลาอะไร เห็น เกล็ดที่หลังดำอยู่ไม่รู้ผมไม่ได้เอาเหยื่อลงไม่ได้เมื่อกี้เอาเฉพาะเหยื่อกบยางไป ก็เดี๋ยวขึ้นกลับไป ที่หมายเดิมข้างบนเพราะข้างล่างนี่น้ำขุ่นตียากข้างล่างไปฮะไปตกข้างบนกัน ไอ้นี่ต้องรอให้น้ำขึ้นกัน มัน ดินน้ำเติ้น
ไปจัดก่อน
โอ้เล่ที่ตัวเต่าไหนเล่ที่ตัวเต่าไหน
เย้ย ไปจัดก่อนครับ
เล่ที่ตัว
จุด โอ้ขาด เฮ็ดโอ้ย
ค่าต่างจุดเลย
เฮ้ยยา
โอ้สายใดวะ
โอ้ขาดเย็ดแม
โอ่
มัน้
ย โอ้ยลงมาแวะตัวเต่าท้องนิ้วคาด
ขาดที่ช็อกเลยเหรอ
อร่อยเหรอนี่
มันร่อยบาทหินหนึ่งบาทเอา
ทุกวันตัวนี้ด้วย
ทุกยา ขาดเลยครับบัตรใส่เลย
เด้อ
มันออกมาแล้วครับ
เอามามามา
แต่หวังมาแล้วครับแต่หวังมาแล้ว
เยอะเลย
มามามา
โอ้เล็กครับเล็กสะบัดครับสะบัด
คดีเหรอ
โอ้โหโอ้เล่นหน้าดินโอ้โหไป งัดมาแล้วครับ
เดี๋ยวรุดละเดี๋ยวรุดละ
ไม่หลุดนะครับกังติดของมังหวังแล้วไม่หลุดรับประกันเลยโอ้โหดุมเลยดุมเลย สั้นสั้นเอาจะหลุดครับน้องกด
เตือนตรงนี้
ปากกายวะ ปากกายนะครับแบบนี้
กดเหรอ
ปากกายนี่ทรงปากกายนะครับ
กดจังไม่ดูเลย
ปากกายนะครับทรงปากกายนี่นะครับพอมันเจ็บเลยที่ปากกายเลยว่า โอ้โหโอ้โห โอ้ยโอ้ยโอ้ยสะบัดสะบัดปากกายนู่น มันตีวิ่ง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 เลยโอ้โห
นี่
โอ้โหดูครับดูครับดูโอ้โหอ๋อไปเข้ายิง
เบ็ดมังไก่มัง เบ็ดมังไก่มัง
โอ้ยโอ้ย เดี๋ยวครับเดี๋ยวครับ ตัวแรกเลยครับ ปึ๊บโอ้ย
เด็กน้อยเด็กน้อยเอา
เอาเปิดเองของใครของมันนะ
กระดีที่หนู
เอาเลย
<laughs> เวียนลาว
มาแล้วหนึ่งแต้มเขามาแล้วหนึ่งแต้ม
แต้มไหลครับแต้มไหล
เขามาแล้วหนึ่งแต้ม เขามาแล้วหนึ่งแต้มเอาช่วยดิ นี่ฮะมาแล้วหนึ่งแต้ม
สวยครับ
ตัวนี้ก็ประมาณ4 ขีดได้
4 ขีดครับ4 ขีด
โอเค
จะน่าจะปลาชูน่าจะปลากาย
ปลากายเหรอ
ปากกายอะไรเลยเขาปากกายอะไรเลย
ไม่จะกายนะกดจังเลยวะ
ไม่
เวทเหรอ
กายจริง
จริง
ปลากายที่นึงข้างเดียวเนี่ย ปลากายนะครับ นักมาเลยโอ้ยไม่ปลากายจริงเว้ย
น่าจะกายเลยนักกว่านั้น
โอ้ย ไม่ตาตรงเรือ ไม่ตาตรงเรือ ครับ โอ้โหเฮ้าแบดเหยียดแม่แบดเย้ยเจ็ดแม่บ้า
ใส่ใจได้เลย
โอ้ย
ไตวิเคราะห์ไม่ผ่านอะมันนี่ ฮะ
เฮ้ย ผมนึกว่า
กินแค่เรือจัง
โอ้ย ติดหลังเลยใส่นักจัง
เดี๋ยว
ว่ามันคือ
ไม่โทษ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 โอ้โห โอ้ย
รู้ตัวดิน
ขี้โกง ขี้โกง ขี้โกงวิทโนกเพื่อนน่ะ ขี้โกง ใจแบทนู้นได้ไม่ดีอ่ะ ใจแบทนารกได้ไม่ดีอ่ะ
โอ้โหติดหน้าภาคเลย เซยเลย
ขี้โกงนี่
นักมา ว่าใส่วิ่งนักนัก โอ้ยมาแล้วครับมาแล้วมาแล้ว
เนี่ยส่วนใหญ่จะกินกระดีจะเป็นทรงแบบนี้นะครับ กระดีสั้นหมดสิทธิ์ตีให้ตายก็ไม่กิน
กินนะครับ
เนี่ยน้องกระดีทรงยาวแบบนี้ครับ
กินครับ นี่ดันเลย
ขาวหางแดงขาวหางแดง
จังนี่ก็เลยพุ่งเยอะขึ้นหมดเติบเลยขึ้นนั่นแหละพุ่งกว้าง
บอกแล้วของเราเครื่องดีเซลของเรา
อะไรวะ
ของเราเครื่องดีเซล
อะไรวะ
ของเราเครื่องดีเซลไม่มีหลุดติดของเราแล้ว ของเราเครื่องดีเซลของเรา
ไปยางเหรอ
ไม่ กระดี เราโลกไอ้เบื่อเราตีปลายยางนี่เราจะเปลี่ยนกระดี ไต่เต็มตัวตักไม้หน่อยไต่
โอ้ย นายกับพี่นะครับมาเลี้ยงไปนานจัง
โอ้เล่นปลาใหญ่ต้องเล่นนานๆหน่อยเลย
รายงานผล
อ๋อเลยกดได้กดอ๋อ
รุดเหล่าและรุดเหล่าและ
อ๋ อ อ๋อ
เรียงแต่ต้องเรียงยังกันจะไปเวียนเล่ง
โอ้เลยกดเลยกดเลยกดโอ้
โอ้โห
ย
โอ้ยยังไม่เห็นตัวเตี้ย
โอ้
โอ้เยอะๆว่ะเยอะโอ้ย
โยยโอ
ไซ้โลไซโลก็ไซโลมาแล้วครับ
หนึ่งสองสามโอ้ยเอ้ยเอ้ยเขาเรียกอะไรพี่กบนี่
ไซโล
ตายไปวันนี้
เขาเรียกปลาพี่กบ
ไม่ไม่ไม่อย่าไป
โอ้ย
ถ่าย
เขาเรียกปลาไปพี่กบ
พีคอกระแบก
กระดีตัวนี้กินปลามาน่าจะ40-50 ตัวแล้วมั้ง
ได้ที่โมแล้วไปที่โมแล้วไปที่โฆษณาแล้ว
<laughs> คือจ่ายจนตัวระวัดอย่างไรกระดีตัวนี้
พดเห่อย่อนก็ได้แล้ว
เห็นไหม
มันเนี่ยครับทำให้เป็นตะไคร้
อ๋อดูให้ดู
กดให้เขาละจัดให้
อ๋อดูครับนี่
ขอถ่ายรูปหน่อยสวยๆหน่อย
นี่ครับนี่
เป็น
คือบอกว่ากระดีตัวนี้ผ่านศึกมาเยอะ <laughs> สีเดิมไม่มีแล้วครับตอนนี้สีทำใหม่
จากของเลยเกษตรอีดาอยู่
ตอนนี้สีทำใหม่ตอนนี้สีทาเล็บ
ติดนี่เหมือนกันเนอะ
<laughs> สีทาเล็บตอนนี้อ๋อ
งาม ตายโอ้โหลูกนี้งามนัด เอาตัว
อ๋อ
ที่สามไหม
อ๋อ
ตัวที่สามเลยงานตัวเราพดไปเดียวช็อตเลย
ดูฮะดู อ๋อ นี่ครับ เหยื่อนะดูเหยื่อเน้นเหยื่อทรงยาว บอกว่าปลาแดก โอเคครับลุยต่อพักเที่ยงก่อนครับ <coughs> ไม่ไหวร้อน ปลาไม่กินเลยวันนี้ช่วงเช้าได้มา3แต้ม เดี๋ยวพักก่อนนะ ก็เดี๋ยวรอ สักบ่ายโมงบ่ายสองนะค่อยลงใหม่ แล้ววันนี้น้ำค่อนข้างขุ่นนะ ถึงน้ำค่อนข้างขุ่น น้ำไม่ใสถ้าน้ำใสน่าจะได้ตัวเยอะกว่านี้ โอเคครับเดี๋ยวพักเที่ยงก่อน โอ้โดนแล้วโดนแล้วปิดกล้องพอดีปุ๊บกีดกัดเลย
เอาดูที่บ้างเอาดูบ้าง
<laughs> อุ้
กดที่กล้อง
ย
กดแชร์เลยกดแชร์กล้องเลย
อุ้ย โอ้ยกัดแล้วกัดแล้ว
กดแชร์กดแชร์
โอ้
นั่นเลยกดตรงนี้ ตึก
นี่ โอ้ยกัดแล้วกัดแล้ว
เรือ กับเตรียมวิ่ง
โอ้ย มาแล้วก็มาแล้วทอริงครับตอนนี้ทอริง คือบอกเลยวันนี้ตีกันช่วงบ่ายตีกันแขนจะหลุดแล้วปลาไม่แดกเลย
อย่าเพิ่งลงน้ำอย่าเพิ่งลงน้ำ มัน
<laughs> ก็เลยขับลากทอริง สรุปว่า เนี่ยฮะได้ตัวมาแล้ว อ๋อร้อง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 
อุ้ยครับ
อ๋อ ต้องเล่นสูตรนี้มันต้องมีสูตร
เราเบรกหนักๆไม่ได้นะครับน้องเยอะ
ถ้าอยากจะได้ตัวมันต้องมีสูตร โอ้ติดนิดเดียวติดนิดเดียวติดนิดเดียวเรา
ครับเนาะ
ติดนิดเดียวนะ
วางทิ้งเดียว
ติดนิดเดียวโอ้เดี๋ยว ติดนิดเดียวจริงๆเสียวชุดใส่หน่วยตา
มัน
กูจะได้ไม่ได้
โอ้ติดนิดเดียวจริงๆสายหวานสายหวาน สายหวานโอเคสายหวานโอเค
โอ้ ลุ้นวันนี้เลยโอ้โห
ลุดพอดีติดนิดเดียว
เยอะ
ยังมาโอ้เลยนะ
โอ้ติดนิดเดียวจริงๆไม้ไต่หมัดเป็นผลบอกอยู่นี่พี่กอบซอน
เอาครับเอา เอาเลยเอา
อืม
เอาเล่นไป
บอกเลยว่าไม้บางมัดนี่เป็นผลนี่
มันความรู้สึกไป ครับเดี๋ยว
ว่าต้องไม้บางหมัด ไม่ต้องฟื้นพี่ไม่ต้องฟื้นแต่มันดึงไม่ต้องฟื้น
ขึ้นคอไม่ยกขึ้นอ่ะกันฮะเดี๋ยว
คือแต่มันดึงไม่ต้องฟื้นมันกี่ลุดปล่ะ ปล่อยตามมันเลยมันดึง
เอาละครับ นี่ครับที่กบนะครับ
สุดยอดจริง
มาเตรียมครับเตรียมครับเตรียมไหนโอ้โหเยอะครับ อย่าวัวขึ้นนะครับนะครับลูกค้าอย่าวัวขึ้นนะครับเรื่อยๆครับ เรื่อยๆนะครับเรื่อยๆครับอย่าวัวขึ้นนะครับโอ้โหใหญ่ครับ มาช่วยดิ อยู่ที่ต้นไม้
จับพลัดไปกู
ตั้งก่อนเดี๋ยว ครับอย่าวัวขึ้นครับอย่าวัวขึ้นอย่ามายืนนำ เดี๋ยวครับ
ตัวย้อยไว้ตัวนี้ อุ้ยไม่ตึง
โอ้โห โอ้ยยากยากมันมาแล้ว
ไม่ตึงไม่ตึงไม่ตึง
โอ้ใช่
โอ้ยไซส์กิโลอีกแล้วครับผม
โอ้โห โอ้โห ใส่กิโลนะครับโอ้โห
นก
นกไอ้นกไอ้นกไอ้นก
เหยื่อหักครับ
ไอ้โหนกครับตอนนี้ไอ้โหนก
ไอ้นงนะครับไอ้นก โอ้โห
บอกแล้วว่าไม้บางหมัดนี่ผ่านนี่
โอ้โห
กบ
โอ้โห
เดี๋ยวถือตรงวิ่งครับ
เปลี่ยนสีทีโดนเลย
อีกหนึ่งมัดอีกหนึ่งไหมเอา
<laughs> เปลี่ยนสีโดนเลย โอ้ยโอ้ยเติมลาว
โอ้ยจริงๆบอกว่าจนจริง
เปลี่ยนสีโดนครับ
เนี่ยนะ
โอ้ยเปลี่ยนสีโดนเลย อ๋อ สีปลาซิวฮะสีปลาซิว
เอาละครับนะครับท่านลูกค้าหมัด ลูกค้าไตหมัดไม่ใช่ลูกค้าครับวันนี้คุณไตนะครับ วันนี้เรามากับไตหมัด ให้บางไตหมัด
ไม่บอก
มือหนึ่งขับเรือนะครับ
วันนี้สำรวจหมายกัน
ตำรวจมาครับเดี๋ยวพาลูกค้ามาที่หมายลับ
นี่สำรวจหมายกัน
โอ้โห
โอ้กดไว้ตัวนี้กดไว้เติมจริงตรงนี้
โอ้โห เอากับเต็มก่อน
ไม่นี่เติมเป้จริง
กับเต็มก่อนกับเต็มก่อนเดี๋ยวบางเอากันเดี๋ยวบางเอากับเต็มก่อน
ไม่นี่เติมเป้ยอมเลย
ลุ้นกับนี่ดินี่ดิ
ไม่นี่ใส่โลเป้มั้ง
ได้ยัง เต็มไปดินั่งแคบนั่งแคบ เอานะครับ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มาดูนะครับมาดูนะครับมาดูนะ มันต้องรันเวเขานี่เลยมันทำไม่ได้
อ๋ อหนึ่งสองสามอ๋อเนี่ยผมยก
ไม่กับเอาขึ้น
เดี๋ยวผมยกให้ผมมาไปผม
ยาวลงน้ำถ้าลงน้ำมันไม่เข้า
ไป เอาผมไป
ให้มันเวไปเลยเดี๋ยว ช่วยเลยเดี๋ยวตอนมันตึกเห็นไหมไม่ได้นี่
เอา เอ้
เออว้า
ยลุดพอดี
ว รุดพอดีนะครับ ใช่ไหมครับยังพูดเต็มพอดีเรายัง
เอ้ ย เอ้
ไม่รับประกันเลย
ย เปลี่ยนสีทีเดียวโดนเลย เปลี่ยน
ว่าโลนึงเหรอ
ได้เวลาถอยทัพครับ5 โมงกว่าไม่ไหวคลื่น ตอนนี้ตาลายหมดแล้ว
ลม
ปลาก็ไม่แดกนะฮะได้เวลาถอยทัพครับตอนนี้ก็
เดี๋ยวท้ายหลบที่เดี๋ยว
ไปฮะเดี๋ยวไปดูตัวบนฝั่ง
พอดีมันทิ้งดำพอดีให้หลบตากัน
มาดูปลาครับว่าได้กี่ตัวนี้ วันที่ได้ตัวยากมากครับเพราะน้ำขุ่นด้วยลมด้วยสารพัดเลยนี้ เดี๋ยวดูตัวครับ ได้อยู่ นี่เอง สองนี่ตัวใหญ่ สาม สี่ ห้าหกตัว หกตัวหกตัว ได้ ชิบ อันนี้ก็ถือว่าได้ตัวครับวันนี้ได้มา6 แต้มนะฮะ เดี๋ยวลม น้ำขุ่นวันนี้น้ำไม่สวยเลยบอกเลยว่าน้ำไม่สวย แต่ปลาก็ไม่จิบด้วยนะไม่จิบช่วงเช้านิดนึงแต่ว่าก็ไม่กัดนะครับก็ถือว่าโอเคถือว่าได้ตัวแต่ว่าช่วงนี้ปลาปีนี้ปลาเนื้อกินอร่อย นะครับก็ถือว่ามาสำรวจหมายมาเปิดหมายใหม่ๆเนาะโอเคเดี๋ยวยังไงฝากกดติดตามช่อง Amira Fishing ด้วยนะครับ แล้วก็ฝากเพจด้วยนะครับกบยักษ์ Amira แล้วก็ช่องทางต่างๆ TikTok ด้วย นะครับ ก็สำหรับวันนี้ลากันไปก่อนครับเดี๋ยวคลิปหน้าจะออกหมายที่ไหนยังไงก็ฝากกันติดตามด้วยนะครับสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนครับผม